ในรายการ As Seen on Tarot TV Special กับผมวินวีรชัยพร้อมกับแขกรับเชิญคู่แฝดผู้บริหารพันล้านนะครับหรือว่าผู้บริหารรุ่นใหม่นะฮะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของโรงงานเภสัชอุตสาหกรรมนะครับตอนนี้ เรียกว่าหลายๆ คนที่สนใจในอุตสาหกรรมเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพนะฮะหรือว่าคนที่จะไปเป็น distributor หรือว่าคนจัดจำหน่าย หรือจะเอาไปเป็นจัดจำหน่ายเนี่ยก็ย่อมจะรู้จักในเว็บไซต์
ใช่
ชื่อว่าเว็บไซต์
JSP Pharma
JSP
Pharma
jspharma.com นะฮะ
จริงๆ search ผลิตอาหารเสริมผลิตยาเราก็ติดอยู่เป็นบนอยู่แล้ว
ก็อยู่ในอันดับต้นๆอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ จะว่าไปแล้วเนี่ย ธุรกิจหรือร้านค้าหรือว่าร้านดังๆนี่ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้นะฮะ ต้นตอก็มาจากตรงนี้ ถูกไหมจะพูดได้ทั้งหมดไหม
Top 5 เป็นของเราหมด
top five เป็นของเราหมด
เราทำให้เขาหมด
แล้วเขาก็ไปเปลี่ยนแบรนด์เปลี่ยนชื่อ
ใช่ใช่
นะฮะอ๋อเพราะฉะนั้นถามหน่อยว่า ต้นตอของการทำวิตามินหรือว่าอาหารส่วนใหญ่นี่จะเป็นวิตามินเสริมอาหาร
เป็นจริงๆเรามีอยู่3โรงงานนะปัจจุบันนะครับ
อ่ะเอาพูดมาเลยครับ
ก็เป็นโรงงานผลิตยาโรงงานเภสัชอุตสาหกรรมท็อปตั้งแต่รุ่นอากง
ครับ ครับ
ครับ แล้วก็รุ่นพ่อรุ่นผมก็เปิดมาเป็นโรงงานเภสัชอุตสาหกรรม JSP
ครับ
ครับ ก็ใช้เครื่องไม้เครื่องมือเป็นเภสัชเดิมนั่นแหละแล้วก็จะได้เปลี่ยนเป็นโรงงานเภสัชเสริม
ครับ ครับ
ตัวที่ทำพวกเนี้ยครับ
ครับครับก็คือว่าสินค้าหรือว่าวัตถุดิบที่จะเอามาจากในเมืองไทยหรือเมืองนอก
ส่วนใหญ่เป็นเมืองนอกครับ
อ๋อส่วนใหญ่เป็นเมืองนอกเหรอฮะ
ส่วนใหญ่ต่างประเทศ เพราะว่าเมืองไทย ยังสกัดอะไรไม่ค่อยได้
อ๋อเหรอมันก็ ค้านกันนี่
เราจะรู้อย่างหนึ่งว่า ตัวไหนในโลกอะไรดีที่สุด
อืม
เราก็จะไปมองหาว่าตัวนี้ขาว
เออ
ต้องญี่ปุ่น
เออเออ
ตัวนี้ผอมช่วยให้สลิม
เออ
ต้องยุโรป
อ๋อเหรอครับ
สมุนไพร จีน
อ๋อ
ตัวไหนดีอินเดีย
อ๋อยกตัวอย่างเลยยกตัวอย่างเลยตอนนี้คนฮิตมากเลยคือตัวขาว
ครับ
ทำหน้าขาวทำผิวขาวอะไรเงี้ยถามหน่อยว่าไอ้ตัวเนี้ยเราต้องเอาข้อมูลหรือวัตถุดิบมาจากไหน
ตัวนี้วัตถุดิบดีที่สุดในโลกมาจาก2ที่คือญี่ปุ่นอิตาลี
อืม
นะครับ
อืม
ครับเราก็จะเอาของเขามาแล้วเราก็ได้เจ้าเดียวในเมืองไทย
โอ้
ที่สามารถใช้แบรนด์ของญี่ปุ่นได้
อืม
เราก็จะเอาตัวนี้แหละมาผลิตให้เจ้าญี่ปุ่น
วันนี้ผมขออนุญาตคุณผู้ชมนิดนึงในการเอ่ยชื่อแบรนด์หรือว่าเอ่ยชื่อสินค้าหรือว่าเอ่ยชื่อตัวยานะครับเพราะว่ามันจะเป็นในเรื่องของปัญหาลิขสิทธิ์แล้วก็มันเป็นในเรื่องของร้านค้าแต่ละร้านเขาก็จะมีแบรนด์ของเขา
จับเซลล์
มาจับเสร็จเพราะฉะนั้นเราพูดไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็จะเปิดไม่ได้นะครับแต่พูดให้คุณผู้ชมได้รู้ถึงต้นตอว่าต้นตอของแบรนด์ดังๆนะต้นตอของยาวิตามินดังๆมาจากตรงนี้แหละครับมาจากสองท่านนี้นะฮะนี่พูดต่อไอ้คำว่าทานแล้วตัวขาวผิวขาวจริงไหม
จริงสิครับทุกอย่างเวลาเราทำมันจะมีบทวิจัยมา support ตลอด
ถามจริงๆทานไหมหน้าขาวมากเลย
ทาน ทานครับผม
เหรอฮะและที่เขาบอกว่าถ้าฉีดแล้วเนี่ยมันมีสารที่ทำให้สร้างมะเร็งจริงไหม
ฉีดจริงๆไม่ใช่จริงๆตัวกลูต้าที่ฉีดเนี่ย
ไม่แนะนำ
เป็นแก้ตับวาย
เออ
แล้วพอเขาฉีดไปเนี่ย side effect ก็คือมันทำให้ขาวเพราะมันเป็นระงับการสร้างเม็ดสี แต่ว่ากลับเอามาใช้ผิดประเภท ถ้าฉีดเนี่ยคนแพ้ก็จะมีเคสว่าฉีดแล้วตาย
ครับ อ๋อ
เพราะมันไม่ดูดซึมแล้วคนแพ้
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนจากคนที่ฉีดเนี่ยมากินอาหารแทน
อ๋อแล้วทานนี่มันจะไม่มีเอฟเฟกต์เหรอฮะ
ถึงจะมี side effect ยังไงก็แค่หืดขึ้นแค่ท้องเสียไม่มีถึงตาย
อ่ะแล้วในเรื่องของว่าถ้าทานยามากหรือวิตามินมากนี่มันจะทำให้แบบว่าตับไต เป็นไหม
ทุกๆตัวเนี่ย ทางอย.บอกว่าอย่ากินติดต่อกันเป็นระยะเวลานานเขาจะเขียนไว้ข้างกล่องเลยว่ารับประทานอาหารครบ5หมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสม
อ๋อ ถูก
ก็คือสลับกัน
อ๋อ
คือวิธีง่ายๆเนี่ย ตัวอย.เนี่ยจะเป็นตัวกำหนด
อืม
ถ้าอย.ให้รีวิวอะไรบนกล่อง
อืม
ตรงนั้นแหละคือความปลอดภัยที่สุดเพราะอย.อนุญาตให้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและเปรียบเทียบได้กับอาหาร
ครับ
แต่คนที่กินแล้วมันมีเอฟเฟกต์ไปกินเกินกว่านั้น เช่นขาวขาวอยากขาวเร็วๆเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
เออเออเอออ๋อ
มันก็เกินกว่าที่เขากำหนด
ตอนนี้ผมคำถามอีกหนึ่งคำถามคือคนงงมากเพราะทุกวันนี้แล้วคนสนใจในเรื่องของสุขภาพมากคนทานวิตามินเยอะอ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่นพี่วินเป็นคนที่ทานวิตามินเหมือนกันอย่างเช่นวันหนึ่งจะทานวิตามินซี ทาน แคลเซียม ทานน้ำมันตับปลานะฮะทาน fish oil เนี่ยแหละนะฮะ แล้วก็ทานกาวเครือ อันนี้อย่างละเม็ดหมดเลยนะ
สร้างตรงไหน
ก็นั่นน่ะสิเขาก็บอกว่ากาวเครือมันฟิตฟักปึงปังหรือเปล่าสมมตินะสมมติ สมมติว่าทานไปแล้ว4ตัว อ่ะจะมาทานไอ้นี่อีก2เม็ดก่อนนอนอีกเนี่ยนะฮะ มันจะเป็นนะสำหรับร่างกาย
ต้องบอกก่อนว่า ต้นของอาหารเสริมมาจากอเมริกา ออสเตรเลีย ต้องยอมรับว่าคนที่นู่นเขาศึกษา เขามีวิตามินไบเบิลมีแปลมาเป็นภาษาไทยแล้วอะไรพวกนี้เขาศึกษาทานแต่ปัญหาของคนไทยคือเขาไม่ค่อยศึกษา
ครับ
ถึงแม้เรามีโบรชัวร์ leaflet ให้เขา
ครับ
ยังไงคนทานเนี่ยถ้าซื้อที่ร้านขายยา
ครับ
ก็ปรึกษาเภสัชกรก่อน
ครับ
หรือไม่ก็ศึกษาเองแต่ถ้ากินทานเนี่ยพี่ต้องทำความเข้าใจกัน
ครับ ครับ
อย่าง แคลเซียมให้กินพร้อมอาหาร
ครับ อ่า
เนื้อจะไม่แข็งตัว
ถูก
สองตัวอื่นเนี่ยอาจจะกินก่อนนอนได้แต่จะแยกกันสองตัวก็ต้องทำความเข้าใจให้ได้ก่อน
อ๋อ อ๋อบางคนบาง วิตามินก็จะบอกว่าให้ทานตอนช่วงท้องว่าง
อ่า
อ๋อเข้าใจแล้ว
ทุกอย่างมีเหตุผล
อ๋อเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจใหม่นะฮะไม่ใช่บางคนที่บอกว่าพอทานข้าวปั๊บ รวมกันมาหมดเลยหลายเม็ดปรากฏไม่ได้ผลอะไรเลย
ว่าอย่างมันตีกัน
อ๋ออันนี้เข้าใจใหม่เข้าใจใหม่ผมด้วยผมต้องเข้าใจใหม่เลยนะฮะเอาพูดถึงโรงงาน ทั้งหมด3โรงงาน นะฮะตอนนี้ บุคลากร
ยาอาหารเสริม cosmetic ตอนนี้มีพนักงานอยู่300
แยกกันเลย
คน
ครับ
ครับผม แล้วก็กำลังจะเปิดอาหารเสริม2โรงงาน
อ๋อ
เปิดแล้วก็รองานเปิดตัวภายในเดือน 3 ปีนี้นะครับ
และตอนนี้อย่างผู้ประกอบการที่จะมาติดต่อหรือว่าจะเป็นตัว distributor เนี่ย เขาจะต้องเข้ามายังไงหรือว่าเขาสนใจที่จะไปทำแบรนด์เนมของเขาเขาจะต้องมาติดต่อบริษัทอย่างไร
ก็จริงๆเข้าเว็บไซต์จะมีเบอร์มีอีเมลติดต่อตลอดอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่ผม
ทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว
อยากจะบอกคนที่อยากทำแบรนด์เนี่ยต้องศึกษาให้ชัดก่อน
ฮะ
ว่าคุณอยากทำอะไร
ฮะ
คุณทำตลาดไหน
ฮะ
ไม่ใช่คุณฟังข่าวทุกวันเห็นว่าอาหารเสริมดีธุรกิจสุขภาพเติบโตแล้วคุณจับพลัดจับผลูจะมาทำ
อ๋อ
แน่นอนธุรกิจมันมีคู่แข่งกันเยอะ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นทุกคนที่เข้ามาเนี่ยผมถามว่าคุณอยากทำอะไร
อืม
ถ้าคุณตอบไม่ได้เนี่ยคุณก็เก็บเงินแล้วกลับบ้าน
อืม อ๋อ
ทุกอย่างต้องศึกษาให้รู้จริง
ครับ ครับ
หรือถ้าอยากลองเข้ามาในวงการนี้แต่ไม่แน่ใจก็ติดต่อมาแล้วคุยกันแล้วก็แนะนำการบุกเบิกถ้าเราเห็นว่าทำได้
อืม อืม อืม
คุณพร้อมเราก็แนะนำให้ทำแต่เจ้าไหนที่คิดว่าคุณยังไม่พร้อมจริงๆเราก็จะแนะนำว่าให้ไปลองเห็นก่อน เพราะว่าจริงๆวงการของการรับจ้างผลิตอาหารเสริมสมุนไพรเครื่องสำอางเนี่ย
ครับ
ตัวโรงงานไม่ได้มีกำไรอะไรมากมาย
ครับ
แต่ที่เราอยู่ได้เพราะเรารักษาว่า relation ของลูกค้าเราอะ
ครับ
เราจะคบกันยาวๆ
เออ
เพราะฉะนั้นลูกค้าที่มาขาจรเล็กๆเนี่ย มันจะค่อนข้างลำบาก
ครับ
เราต้องการพูดถึงในอนาคต อาหารเสริมแต่ละตัวที่เราทำเนี่ยจะต้องการผ่านการวิจัยของโรงงาน
ครับ
หลายต่อหลายเดือน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องเตรียมตัวในการ
โอ้นี่เป็นความคิดที่แบบ สุดยอดมากๆเลยสำหรับธุรกิจหนึ่งที่ ถ้าพูดไปแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวนี้เราต้องยอมรับถึงคนรุ่นใหม่นะเพียงแค่อายุ29 30นี่สามารถคิดได้แตกฉานและตีได้แตกฉานมากๆเลยถามคนนี้นิดนึงว่าเป็นคนทำอาหารเสริมเนี่ยทานอาหารเสริมเองไหม
ทานครับ
ก็ต้องทาน
ผมต้องทานก่อนสิเราจะให้ผู้บริโภคทานผมต้องทานก่อน
อืม
เริ่มแรกเลยนะ
เออ
ว่า ตัวโรงงานรับจ้างผลิตอาหารเสริมเนี่ย
ครับ
เริ่มมาด้วยกัน เพราะตอนแรกเราทำโรงงานยา
ครับ
เราผลิตยาแผนปัจจุบันผลิตยารักษาโรค
ครับ
ซึ่งเราป่วยหรือกิน
ครับ
แต่วันนี้เราเห็นทำไมต้องรอป่วยล่ะ
ครับ
อยาก เริ่มจากที่ว่าเราสองคนอยากกินอาหารเสริมตัวไหน
ครับ
มันแพงดีนำเข้าจากต่างประเทศ
ครับ
เรามีเปรียบเหมือนโรงงานเภสัชกรบอก มาแม่ครับ อยากกินตัวนี้ทำไง
อืม
ก็สร้างโรงงานเองซะเลยสิ
โอ้โหนี่พูดง่ายนะพูดอยากกินตัวนี้นะมันก็สร้างโรงงานเองพูดไม่ใช่ร้อยสองร้อยอะ
เราก็เลยมาเป็น เราก็เริ่มของพี่เภสัชกรก็เริ่มฟอร์มทีมฟอร์มทีม
อ๋อครับครับ
ตัวที่ทำตัวแรกคือตัวที่พวกเราอยากกิน
คืออะไรฮะ
ตอนนั้นฟิตเนสก็อยากกินตอนนั้นฟิตเนสอยากกินโปรตีน
ครับ
แต่พองานหนักเลยไม่ต้องฟิตเนสก็
อืมอืม
อยากขาวอยากผิวดี ทำงานหนักเครียดก็อยากกินวิตามินบำรุง
เอาละ
เนี่ยพวกนี้คือตัวที่เรากินกันเองทั้งนั้นเลย
เอาละ รอรอรออ่ะนี่ต้องให้พี่วินหมดเลยนะพี่วินอยากขาวอยากเป็นเด็กอยากผิวดีเด็กแล้วเด็ก
เรื่องแสงเรื่องแสง
เกินเรื่องแสงฉันจะออร่าเดี๋ยวใครแย่งนะถูกฆ่าจะบอกก่อน
แล้วก็คือทุกอย่างทำมาด้วยเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจ
เออครับครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราทำอาหารเสริม แล้วเนี่ย เราก็รู้สึกเฮ้ยทำไมต้องไปลอกเมืองนอก
เออ
คนไทยมีอะไรดีๆเยอะนะ
เออ
ยิ่งตอนที่ผมเริ่มไปเรียนปริญญาเอกแล้วเนี่ยเกี่ยวกับนวัตกรรม
ครับ
innovation
ครับ
ก็คิดอะไรก็ได้ใหม่ๆก็เลยมาคุยกันแล้วก็ฟอร์มทีมว่าเฮ้ยเราไม่ต้องลอกเขาก็ได้
ครับ อืม
คนไทยตัวก็ไม่เหมือนฝรั่งพฤติกรรมก็ไม่เหมือนอาหารก็ไม่เหมือน
อืม ครับ ครับ
เราก็เลยมาจอยกันเปิดบริษัทขึ้นมาอีกบริษัทหนึ่งอยู่ที่อุทยานวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย Thailand Science Park ที่รังสิต
อืม อ๋อครับ
ก็ เมืองนอกก็มีซิลิคอนวัลเลย์ใช่ไหมครับก็มาคอมพิวเตอร์อยู่ด้วยกัน
ครับครับ ครับ
ในอุทยานวิทยาศาสตร์ก็มีไบโอเทค
ครับ
ศูนย์ไบโอเทค
ครับ
เราก็จบไบโอเทคทั้งคู่ก็เลยไปขอเขา
อืม
แล้วก็ ไป set up บริษัทขึ้นมาชื่อ
อืม
CDIP
อืม
วิจัยอย่างเดียวคิดค้นพัฒนาพัฒนาพัฒนา
อืม
จนได้อาหารเสริมรุ่นที่เป็นรุ่นใหม่ๆออกมา
อืมอืมอืม
ก็เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจที่เราอยากทำอะไรแล้วที่บอกอย่างหนึ่งคือเราโชคดีที่เรามีโอกาส
ครับ
อยากทำอะไร เคยคุยกับที่บ้านแล้วเขาก็ support ทุกอย่าง
อืม
แล้วเราก็ลุย
อืม
ก้มหน้าก้มตาลุยอย่างเดียวทำอย่างเดียวทำไงก็ได้ให้มันประสบความสำเร็จ
อืม
เนี่ยคือที่มา
ผมขออนุญาตไม่ชี้นำและผมขออนุญาตไม่โฟกัสไปถึงผลิตภัณฑ์ตัวยาหรือวิตามินนะฮะเพราะว่ามันจะเป็นในเรื่องของปัญหาลิขสิทธิ์แล้วก็หลายๆแบรนด์เนมที่จำหน่ายอยู่นะฮะเราจะคุยในเรื่องของต้นต่อเราจะคุยในเรื่องของที่มาที่ไปนะฮะโดยภาพกว้างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่จะมาเป็นผู้ประกอบการหรือจะมาเป็น distributor ต้องถามตัวเองก่อนนะครับแล้วก็เข้าไปศึกษาเข้าไปดูที่เว็บ